เตือนภัยอินฟลูหมอลวงโลก
ไม่มีใครเดินเข้าร้านแบรนด์เนมแล้วอยากเจอประสบการณ์แย่หรอก วันนั้นอย่างไปเจอคลิปของฝรั่งนะ เดินไปชาแนลที่แฮร์รเธอใบนี้เท่าไหร่ พนักงานหันมามองอย่างเงี้ย หันมามองแบบ หางตาอย่างเงี้ย แล้วถามว่า it's expensive เหมือนอารมณ์แบบ เคยดูหนังเรื่อง Pretty Woman บ้าอารมณ์เดินเข้าไปแล้วแบบอาจจะแต่งตัวไม่ดี หรือว่าอาจจะดูเด็กเกินไปหรือเปล่าเอ็รู้สึกว่ามันเป็นดาบสองคมทุกแพลตฟอร์มแหละ ถ้าเราใช้มันแบบว่า ให้เกิดประโยชน์มันมีประโยชน์เยอะมากคลิปหลาย ๆ คลิปที่มันเป็นคลิปไวรัลใน TikTok เนี้ยเอ็รู้สึกว่า มันก็แอบเป็นคลิปขยะ plan ไปทำเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าคอนเทนต์ที่ดี กับคอนเทนต์ที่เลวคอนเทนต์ที่เลว มันได้ยอดวิวดีกว่าคอนเทนต์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจโดยมิสนลีสนแต่ใดๆทั้งสิ้นค่ะ เห็นปกคลิปแล้วใช่ไหมคะ ก็วันนี้จะมาทำ recap หรือว่า react call to action short video ของคุณฌอนแห่งแบรนด์ Poem
เตือนภัยอินฟลูหมอลวงโลก
เคยนั่งคุยกันเคยได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณฌอนแล้วรู้สึกว่าเป็นคนน่ารัก แล้วก็เป็นคนตั้งใจทำงาน วันนี้จะมา react นะครับกับวิดีโอนี้ที่เป็นวิดีโอ call to action ของเจ้าของแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมาก แบบว่าเป็นแบรนด์แฟชั่นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็คือแบรนด์ Poem คือนายแบบนางแบบนายแบบ นางงามตัวท็อปของประเทศไทยอ่ะคือทุกท่านอ่ะก็ต้องได้ใส่แบรนด์นี้
เตือนภัยอินฟลูหมอลวงโลกทำคอนเทนต์คุกคามร้านค้าปั่นยอดวิว ผมอยากจะมาอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ที่มีคุณหมออินฟลูเนี่ยเข้ามารีวิวที่ร้าน Poem สยามพารากอนนะว่าพนักงานที่ชื่อก้อยเนี่ย แสดงกริยาที่ดูถูกลูกค้า และผมอยากจะอธิบายให้กับทุกๆคนได้ฟังและก็เข้าใจว่าในมุมมองของทางร้านเนี่ยมันมีอะไรที่เกิดขึ้นและเราได้เห็นกับตาบ้างต้องอธิบายก่อนว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในวันพฤหัสที่ 6 พฤศจิกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับที่คุณหมอลงคลิปในโซเชียลมีเดียเนี่ยผมก็ DM ไปหาคุณหมอแล้วก็ขอโทษคุณหมอในทันที โดยที่ผมเสนอคุณหมอว่าอยากเชิญคุณหมอมาที่หน้าร้านที่สาขาเกสรในวันศุกร์แล้วผมจะดูแลเรื่องชุดที่จะใส่ไปงาน TikTok Award ในวันเสาร์ให้ โดยที่คุณหมอก็ตอบรับแล้วก็นัดเวลากันว่าเป็นวันศุกร์ตอน 4 โมงเย็นแล้วหลังจากนั้นผมรีบเข้าไปเจอก้อยที่สยามพารากอนทันที แล้วสิ่งที่น่าตกใจคือข้อมูลที่ผมได้ฟังจากคำอธิบายของก้อยเนี่ยมันต่างกับข้อมูลที่คุณหมอเนี่ยแชร์ในโซเชียลมีเดียอย่างสิ้นเชิง และทุกคนรู้ไหมว่าก้อยสาบานและยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำพฤติกรรมที่น่ารังเกียจแบบที่คุณหมอใส่ร้ายเขาในโซเชียลมีเดียคือการที่ลูกค้าโพสต์ด่าเรื่องการให้บริการของพนักงาน Poem เนี่ยผมเคยเจอในโซเชียลมีเดียที่ผ่านมา และผมก็พยายามจะติดต่อกลับไปเพื่อที่จะ แก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้อย่างเร็วที่สุดแบรนด์ Poem เนี่ยให้ความสำคัญกับการให้บริการของพนักงานและเราระแวดระวังกับกิริยามารยาทของพนักงานเรามาตลอดทีนี้ถ้ามีลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องการให้บริการของพนักงานของผมเนี่ยขอให้ลูกค้าเนี่ย DM หาผมโดยตรงผมจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นให้อย่างดีที่สุดน้องก้อยเนี่ยเป็นพนักงานคนที่อยู่ด้วยกันกับผมเนี่ยมา15 ปีแล้วเป็นพนักงานคนหนึ่งที่ผมให้ความไว้วางใจมากที่สุดทั้งในเรื่องความรู้ในการ fitting ชุดให้กับลูกค้าแล้วก็ความใส่ใจในรายละเอียดรวมไปถึงเรื่องกิริยามารยาทที่สุภาพเรียบร้อยด้วยสิ่งหนึ่งที่ก้อยบอกว่ามันมีความน่าสงสัยก็คือคุณแม่เนี่ยอ้างว่ารู้จักกับเจ้าของแบรนด์ก็คือผมทั้งที่ผมเนี่ยไม่เคยเจอกับผู้หญิงคนนี้มาก่อนเลยผมคิดว่ามันเป็นการโกหกที่ต้องการอะไรบางอย่างแล้วมากกว่านั้นเนี่ยพฤติกรรมของคุณแม่เขาเนี่ยมีความหยาบคายกับพนักงานของผมมากผมไม่รู้ว่าเขารู้ว่าการที่ไม่มีกล้องวงจรปิดของห้างอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกเอ๊ะตั้งแต่แรกแล้วว่าทำไมถ้า ได้รับการบริการที่ไม่ดีได้รับพลังงานที่ไม่ดีแล้วยังมีกระจิตกระใจที่จะเก็บ footage เอาไว้ไปตัดต่อที่บ้านอย่างที่สองที่ผมรู้สึกเอ๊ะเกี่ยวกับคุณหมอคนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเจอกันครั้งแรกในวันศุกร์ที่7ตอน4โมงเชื่อไหมว่าสายตาและภาษากายความรู้ที่ผมเคยเรียนมาจากอาจารย์ตรินเนี่ยมันบอกว่าสองแม่ลูกเนี่ยมีอะไรบางอย่างที่ไม่บริสุทธิ์ใจ อย่างที่3ต่อมาเนี่ยสิ่งที่แปลกมากๆคือในช่วงเวลาที่ คืนนั้นที่คลิปกำลังเป็นไวรัลเนี่ยมีข้อความจากร้านขนมเค้กหรือว่าร้านเบเกอรี่เนี่ย DM เข้ามาหาผมว่าพี่ชอนให้ทำใจเพราะว่าคุณหมอคนนี้เขามีพฤติกรรมในการคุกคามเราทำกับร้านอาหารร้านขนมหรือร้านเค้กเพราะว่าเขาชอบกินเค้กครั้งนี้มันก็เป็นครั้งแรกที่คุณหมอเนี่ยย้ายจากวงการของร้านอาหารร้านเค้กเนี่ยเข้ามาในวงการไทยดีไซเนอร์และมันก็โชคดีที่คุณหมอมาเจอพี่ทีนี้สิ่งที่ผม อยากจะเตือนร้านค้าทุกคน call to action อย่างของผมเนี่ยอย่างแรกก็คือผมอยากให้ทุกร้านค้าร้านขนมร้านเค้กทุกธุรกิจที่เคยโดนคุณหมอคนนี้ มีพฤติกรรมคุกคามร้านค้าของคุณแบบนี้อยากให้คุณแสดงตัวโดยการที่ DM มาหาผมผมจะรวบรวมคนที่เกิดความเสียหายจากคอนเทนต์ของคุณหมอคนนี้ให้ได้มากที่สุดเนี่ยผมอยากร้องเรียน TikTok Thailand ในเรื่องที่คุณกำลังปล่อยให้อินฟลูเอนเซอร์ของคุณเนี่ยใช้แพลตฟอร์มของคุณในการสร้างปัญหาสังคมที่เป็นภัยคุกคามให้กับผู้ประกอบธุรกิจและขอให้คุณพิจารณาปิด account ของอินฟลูเอนเซอร์คนนี้และอย่าปล่อยให้เป็นแบบอย่างกับเยาวชนที่มองว่าพฤติกรรมเช่นนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างในการที่จะสร้างตัวตนในโซเชียลมีเดียอีกต่อไปสรุปสั้นๆ 2-3 วันก่อนหน้าที่จะเข้ามาที่ร้านเนี่ยคุณหมอมา follow IG ผมก่อนซึ่งเป็นการ follow ที่มีนัยสำคัญมากเพราะว่าคุณหมอไม่ได้ follow IG Poem Official วันพฤหัสที่6เนี่ยเข้ามาที่หน้าร้านสาขาสยามพารากอนแล้วสิ่งที่มีความน่าสงสัยคือ2แม่ลูกเนี่ยเลือกที่จะแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมในจุดที่เป็นอับกล้องวงจรปิดอยู่ในห้องลองแล้วทั้งหมดทั้งมวลตลอดระยะเวลาของการรับบริการเนี่ยคุณหมอมีถ่าย footage เก็บไว้แต่ไม่แชร์ให้โซเชียลมีเดียได้รับรู้เลยว่าพนักงานของเราเนี่ยทำอะไรไม่ดีกับเขา แล้วพอเสร็จจากร้าน Poem เนี่ยคุณหมอก็เดินไปซื้อชุดสีขาวดำที่ใส่ไปงาน TikTok Award ในวันเสาร์ คืนวันพฤหัสเนี่ยคอนเทนต์โพสต์ลงไปในโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม แล้วคอนเทนต์ก็ไวรัลทันที เราควรจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการปกป้องธุรกิจของเราทุกคน และไม่ปล่อยให้มิจฉาชีพในโซเชียลมีเดียแบบนี้ลอยนวลได้ต่อไป ผมอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ที่สอนเด็กในโซเชียลมีเดียทุกคนว่าอย่าเอาพฤติกรรมแบบนี้เป็นเยี่ยงอย่าง เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณจะทำคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดียได้ไปอีกไม่นาน และมันเป็นสิ่งที่คุกคามเป็นภัยกับสังคม และคนในสังคมทั้งหมดอาจจะมองว่าคุณเป็นมิจฉาชีพ ร้านเค้กร้านไหนที่เคยโดนคุณหมออินฟลูคนนี้ไปมีพฤติกรรมคุกคามทำคอนเทนต์ไม่เหมาะสมให้ร้านคุณเกิดความเสียหาย ขอให้คุณ DM มาหาผมด้วยครับ
เป็น short clip ที่ค่อนข้างไวรัลมากเลยก็คือคลิปต้นคลิปที่เหมือนเป็นการวางแผนจงใจในการทำลายชื่อเสียงของแบรนด์ Poem อย่างเงี้ยก็ยอดวิวเยอะคลิป call to action ของคุณฌอนเนี่ยปกติเราไปดู average ของคลิปคุณฌอนก็จะมีคนดูหลักหมื่นใช่ไหมแต่พอคลิปอย่างเงี้ยเป็นไวรัลปุ๊บมีอินฟูแชร์อย่างเอ็ดเงี้ยเอ็ดก็แชร์เอ็ดรู้สึกว่ามันแอบเป็นภัยทางสังคม แล้วก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าในหลาย ๆ ธุรกิจที่เขาตั้งใจทำงานเนี่ยเขาเดือดร้อนอะไรเงี้ยแล้วก็มีนางงามมีอินฟูมีดาราหลายท่านที่เอ็ดเห็นนะที่เขาแชร์กันเอ็ดก็รู้สึกว่า ไอคลิปหลาย ๆ คลิปที่มันเป็นคลิปไวรัลใน TikTok เนี้ยเอ็ดรู้สึกว่า มันก็แอบเป็นคลิปขยะนะโซเชียลมีเดีย สำหรับเอ็ดนะเอ็ดรู้สึกว่ามันเป็นดาบสองคมทุกแพลตฟอร์มแหละ ถ้าเราใช้มันแบบว่า ให้เกิดประโยชน์มันมีประโยชน์เยอะมาก สอนภาษาอังกฤษ สอนแฟชั่น โชว์เรื่องการท่องเที่ยว สอน how to อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมาก แต่คลิปอะไรที่มันเป็นแบบคลิปขยะ trash video เป็น shaming video ก็เยอะเช่นกันอย่าง คลิปคุณหมอคนเนี้ยที่คุณฌอนมาเขาเคลมไว้ที่เราไปดูอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าทำคลิปไปหลายรอบมาก จะบอกไว้ก่อนเลยว่า สำหรับเขาเรียกว่าอะไรในฐานะที่ตัวเองเป็นทางผู้ใช้บริการเป็นทางลูกค้า แล้วก็เคยเป็นเซลล์มาก่อน เราอย่างเงี้ยจะค่อนข้าง มีความมิตรจิตมิตรใจนิดนึงว่า เวลาเราเดินเข้าร้านเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเราเคยอยู่ใน position นั้นมาก่อน แล้วในฐานะที่ เราเป็นลูกค้าเดินเข้าไป เราก็มีอีก expectation หนึ่งคือเราอ่ะจะเป็นคนค่อนข้างแฟร์นะ คือเราก็จะรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร แล้วเราก็จะรู้ว่าคนซื้อต้องการอะไร เข้าใจไหมการใช้บริการแบรนด์เนมอย่างเงี้ย หลาย ๆ คนน้องๆ หลายคนที่แบบว่าอาจจะเป็น first jobber หรือนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยเพิ่ง เคยเข้าช็อปแบรนด์เนมครั้งแรกเงี้ยก็หลายคนนะ DM มาหลังหลังไมค์เอสนะ บอกว่าเฮ้ยให้ทำคลิป how to เอสเคยทำไปแล้วแหละแล้วก็ บอกว่าเนี่ยเดินเข้าไปแล้วแบบอาจจะแต่งตัวไม่ดีหรือว่าอาจจะดูเด็กเกินไปหรือเปล่า พนักงานที่ร้านแบรนด์เนมอ่ะก็เหมือนดูแลเขาไม่ดีแบบมองหัวจรดเท้าหรืออะไร whatsoever อย่างเงี้ยซึ่งเอ็ดก็เคยทำคลิปไปเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์มาหลายปีแล้วก็เคยทำคลิปพวกเนี้ยไปแล้วไม่มีใครเดินเข้าร้านแบรนด์เนมแล้วอยากเจอประสบการณ์แย่หรอกวันนั้นอย่างไปเจอคลิปของฝรั่งนะเดินไป Chanel ที่ Harrods อันนี้เขาพูดเลยเขาแชร์ว่าประสบการณ์แย่มากเอ็ดก็แบบคิดกลับไปเอ็ดก็บอกเออก็เหมือนกันนี่หว่าเหมือนเป็นน่าจะเป็น Chanel ใบแรกๆในชีวิตของเอ็ดเลยตอนนั้นไปซื้อที่ช็อป Harrods อะไรเงี้ย แล้วเหมือนเรารู้อยู่แล้วว่าเราอยากได้อะไรแล้วเราวันนั้นอะได้ซื้อด้วย แล้วก็ได้ในใบที่เราชอบด้วยแต่ว่าประเด็นคือ journey ก่อนได้กระเป๋าที่เรารักมาอย่างเงี้ยเราเหมือนเข้าไปแล้วแฮร์รอดมันก็วุ่นเนาะเหมือนตลาดนัดตลาดแตกแหละมันก็ไม่ได้ดู luxury ไม่ได้ดู high-end เท่าไหร่หรอกแต่เราก็แบบเหมือนแบบเฮ้ยมันอยู่จุดนั้นแล้วมันแบบเฮ้ยคนเขาช็อปกันมากมายเห็นถุงดำออกจากห้างเห็นถุงแฮร์รอดอะไรเงี้ยก็อยากซื้ออะไรเงี้ยมันก็เป็นอุปทานหมู่อะไรประมาณเนี้ย แล้วเหมือนเราก็ไปเจอกระเป๋าใบหนึ่งที่มันเตะตาแต่ว่า มันไม่ใช่กระเป๋าที่เราจะอยากได้หรอกเราก็บอกเฮ้ยกระเป๋าสวยจังเราก็บอกว่าก็เลยแบบเราก็ไม่รู้ไงว่าราคา Chanel เท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นเหมือนเป็นเริ่ม journey ของเราเลยอะไรเงี้ยแล้วบอกเอ้ยเธอใบนี้เท่าไหร่พนักงานหันมามองอย่างเงี้ย หันมามองแบบ หางตาอย่างเงี้ยแล้วถามว่า it's expensive เหมือนอารมณ์แบบ เคยดูหนังเรื่อง Pretty Woman บ้าอารมณ์อย่างนั้นอะที่แบบ it's too expensive we don't have anything that suit you อะไรประมาณเนี้ยคือแบบเราไม่มีอะไรที่มันเหมาะกับคุณในร้านนี้เชิญออกค่ะเอาตอนนั้นยังเด็กอยู่ด้วยไม่ค่อยไฟด้วยแต่เราก็มีปากมีเสียงอะอยู่เยอรมันมาแล้วน่าจะ 2-3 ปีอย่างเงี้ยเราก็หันไปว่าไม่ฉันไม่ได้ถามว่ามันถูกหรือแพงฉันถามว่า ราคาเท่าไหร่เธอตอบไม่ตรงคำถามแค่นี้เองแล้วเอ็ดก็เดินไปหาเซลล์คนอื่นแล้วก็ไปเจอเซลล์ที่น่ารักแล้วเราก็ได้กระเป๋าในฝันของเราตอนเราจ่ายเงินจริงๆแล้วจริงๆเอ็ดควรจะ walk away เดินออกจากร้านแล้วไม่ซื้อเลยก็ได้เพราะว่า Chanel มันมีต้องเยอะแยะมีต้องหลายสาขามีต้องหลายประเทศอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนอย่างที่บอกว่ามันอุปทานหมู่แล้ววันนั้นเป็นทริปที่ไปเที่ยวกับเพื่อนด้วยแล้วเพื่อนก็เหมือนช้อปปิ้งกันอะไรเงี้ยก็อยากได้เนาะอะไรเงี้ยตอนนั้นมันก็เขาเรียกว่าอะไรนะความยับยั้งชั่งใจมันก็ไม่มี เราก็ จริงๆถ้าเป็นณปัจจุบันนี้ถ้าเจออย่างเงี้ยเจออย่างนี้นะจะเดินออกคือจะไม่ซื้อคือก็ไปมันเงินอะเงินมันอยู่ในมือเราอะก็คือถ้าเจอบริการอย่างนี้คือจริงๆแล้ว luxury brand name หรือไม่ต้องแบรนด์เนมก็ได้ สินค้าบริการอะมันควรจะคือเราไม่ได้อยากได้แค่ตัวสินค้าเราอยากได้บริการด้วยอะเพราะว่าเนี่ยถ้าสินค้าอย่างเดียวมันราคามันไม่ถึง 4 5 หมื่น 6 หมื่น 7 หมื่นหรอกอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีเรื่องของ after sale เรื่องของ packaging เรื่องคือมัน come with the price or the price อะคือในเรื่องของการบริการมันก็เป็น expectation ที่คนซื้ออะก็อยากได้ที่บอกว่ามันมีไอเรื่องของการเดินเข้าไปลองสินค้าหรือเข้าไปซื้อสินค้าพนักงานเหี้ยๆก็มีลูกค้าเหี้ยๆก็เยอะเพราะว่านี่ก็เคยเป็น เคยทำ retail มาก่อน ลูกค้ายากๆเหี้ยๆเดินมาแบบลองแบบ10-20 ชุดไม่ซื้อแม้แต่ชุดเดียว วีนเหวี่ยง เดินมาจิกจดต้องเจอมาหมดขอบคุณพี่ชอนและต้องชื่นชมนิดนึงที่ พี่ชอนปกติเป็นคนที่ยุ่งมาก แต่ว่าโอเค อันเนี้ยมันเขาคิดว่ามันน่าจะเจอ เขาเรียกว่าอะไรนะ น่าจะเจอหลาย ๆ เหตุการณ์หลาย ๆ พ่อค้าแม่ค้าน่าจะเจอเหตุการณ์เนี้ยเยอะ ชื่นชมอีกอย่างหนึ่งคือเป็นนายที่ดีคือถามลูกน้องก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่แค่ถามอย่างเดียว ไม่ใช่แค่ฟังความลูกน้องอย่างเดียว แต่ว่าเอาประสบการณ์ที่เคยทำงานร่วมกับลูกน้องเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยลูกน้องคนนี้เคยทำอยู่กันมาเป็น 10 ปี แล้วก็เรื่องมารยาทเรื่องการบริการเนี่ยเขาเป็นเหมือนตัวท็อปของร้านอยู่แล้ว ซึ่งพี่จอนก็ค่อนข้างไว้ใจในตัวพนักงาน ซึ่งเรารู้สึกว่าเออถ้าเรา มีนายแบบเนี้ยเราก็จะรู้สึกโอเคที่มาก็ไม่ใช่พระเจ้า ไม่ใช่พระราชาเสมอไป เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นหลักสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน สิทธิและเลเวลของผู้ให้บริการอย่างเงี้ยมันจะน้อยกว่าตัว ลูกค้าอยู่แล้วเราโอเคเราว่ามันก็โอเค แต่ว่าในเรื่องที่แบบจะต้องยอมทุกอย่าง แม้ว่าจะมันมีหลายอย่างเรื่อง sexual harassment ก็เหอะเรื่องอะไรก็เหอะจริง ๆ แล้วมันก็คือลูกค้าก็ควรทำตัวให้น่ารักด้วย อย่างคนเนี้ย เท่าที่เอ็ดดูนะ คือหลายคอนเทนต์เลยก็คือ plan ไปทำเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าคอนเทนต์ที่ดี กับคอนเทนต์ที่เลวคอนเทนต์ที่เลวมันได้ยอดวิวดีกว่าคอนเทนต์ที่ดีไง สำหรับตัวเราที่เป็นครีเอเตอร์เงี้ยเราทราบ ถ้า you ทำแต่คอนเทนต์อย่างเงี้ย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 เข้ามาที่เป็นเรียกยอดวิวอะ in the end ช่อง you เพจ you มันก็เป็นเพจรวมแต่เรื่อง negative ซึ่งพี่ชอนเขาก็ประกาศมานะว่า เอ้ย ถ้าใครมีประสบการณ์เจอลักษณะเงี้ยให้รวบรวมข้อมูลมา เดี๋ยวเขาจะไป further investigation แล้วอาจจะไปแบบถึงระดับแบบว่าการแจ้งความหรืออะไรอย่างนี้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นภัยอ่ะ มันเป็นภัยต่อสังคมจริงๆ ว่าคนเขาเดือดร้อนนะ อยู่ไปทำอย่างนี้บางร้านที่เป็นร้านเล็กๆเนี้ยเขาสามารถเจ๊งได้เลยนะอะไรเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดี แล้วก็ เรื่องของคอนเทนต์ก็เหมือนกันได้สังเกตหลายทีละคอนเทนต์ถ้าเป็นคอนเทนต์ปกติอย่างเงี้ยในช่องคุณหมอก็เหอะ มันก็จะมียอดวิวปกติของเขา แต่ว่าถ้าเป็นคอนเทนต์อย่างเงี้ยคอนเทนต์ Poem เงี้ยโอ้โหคนดูหลายล้านมาก เพราะหนึ่งแบรนด์ Poem ดัง เขาดังเรื่องสินค้าและบริการอยู่แล้วสอง คอนเทนต์อย่างที่บอกว่าคอนเทนต์ขยะคนชอบ เรื่องดราม่าคนชอบ มันจะมีอีกคอนเทนต์หนึ่งที่เอ็ดเกลียดมากเลย เวลาฝรั่งที่ ไม่อยากดูถูกเรื่องชาติพันธุ์หรืออะไรนะ จะเป็นชาติพันธุ์ที่แบบว่าเอเชียกลางแล้วกันประมาณไม่อยากระบุ ก็จะมาเอากล้องเนี้ยไปส่องหน้าผู้หญิง lady boy หรืออะไร Are you lady how much you working here คือแบบมึงทำเพื่ออะไรหนึ่งเขามาทำงานสุจริตหาเช้ากินค่ำสองมึงได้ยอดวิวจริง แต่เนี้ยมันเป็นการ insult คือเอ็ดแบบแม่งโคตร trash เลย แล้วกูอยากจะเห็นหนังหน้าคนที่ไปถามจริงเลยว่าหน้าถ้านี่เป็นน้อง sex worker นะเออมึงให้กี่บาทกูก็ไม่ขายอีดอกเอาไม่ลง จริง ๆ คือแบบว่า แล้วส่วนมากที่ทำนะ ฝรั่งก็ทำฝรั่งเกรียนก็ทำหลาย ๆ คอนเทนต์ที่แบบคอนเทนต์หลอกก็เหมือนกันคอนเทนต์หลอกผีที่แบบว่า มันจะมีที่เราเห็นหลาย ๆ วิดีโอนะ เรารู้สึกว่าเขาทำเกินเบอร์มากในแง่ของที่ ถ้า คนที่เขาโดนแกล้ง คนที่เขาโดน prank อ่ะเขามีโรคหัวใจหรือว่าสุขภาพที่ไม่ดีก็สามารถช็อกตายได้เลยนะ ค่อนข้างเชื่อว่าเขาเป็นอินฟลูลวงโลก เพราะว่าเหมือนเขาวางแผนไปแล้วว่าเขาจะทำอะไร 1 2 3 4 อัด footage อะไรเงี้ยแล้วไป attack มันเป็นการแบบโจมตีแบรนด์แบบโดยจงใจแบบตั้งใจอันเนี้ยไม่โอเค แล้วก็คอนเทนต์อะไรที่มันขยะเรียกยอดวิวเยอะๆอย่างเงี้ย ก็ไม่โอเคเธอบางคลิปที่มันเล่นเกินเบอร์อย่างไอ้คลิป prank คลิปหลอกผีคลิป Are you ready Are you ready อะไรอย่างเงี้ยโคตรเกลียดเลยเราเห็นแล้วเราแบบว่า คือถ้าทำกระเทยทำเล่นกันตลกตลกอะอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นไอคลิปที่ฝรั่งมาถ่ายแบบคนที่เขาทำงานอยู่อันนี้ก็เหี้ย แล้วคนก็ดูเยอะมากคือแบบ leave her alone เดจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเขาทำงานงานสุจริตเขาทำงานหาเช้ากินค่ำสุจริตของเขาอะทำไมต้องไปแบบไป attack เขาอย่างนั้นอะมันไม่โอเคอะไรเงี้ยก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ อยากจะมา call out นะครับ แล้วก็ ช่วงนี้เป็นช่วงนางงามอยู่ไม่ได้ทำคลิปอะไรเลย นอกจากคลิปนางงามเดี๋ยวคุณจะลืมไปว่าเออดิฉันก็พูดเรื่องอื่นเหมือนกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนใครอยากสนับสนุนช่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage 365 ด้วย แล้วก็ท้ายนี้เป็นกำลังใจให้คุณ Seanpoem แล้วก็แบรนด์ Poem ด้วย เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่สวยสับไม่หลับในมาก วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ